ค่ะพี่น้องคะมาฟังจากปากของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ที่ทำเพื่อพ่อจ๋าได้ขนาดนี้เลยเหรอคะพี่น้องสำหรับเหตุการณ์เรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นแต่ละมือแต่ละเว้นนะคะของหมอลำเสียงวิหคค่ะก็มีเทิงดีเทิงบ่ดีนะคะล่าสุดค่ะ ตามที่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นผ่านตามานั่นก็คือ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะที่ย่างตลาดกาฬสินธุ์ได้มีรถ ของเสียงวิหคนั่นแหละค่ะ ได้เกิดประทะกันคือส้นกันสี่ขั้นรวดกระทำให้เกิดความได้รับความเสียหายเป็นจำนวน เงินซ่อมแซมน่ะสี่หาแสนไปได้ค่ะพี่น้องเป็นจำนวนซ่อมเยอะมากหลายแสนมากก็เป็นกำลังใจให้บอสนกพงศกรกับทีมงานหมอลำเสียงวิหคสุขุสุขคนนะคะ แต่มื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์สินำเรื่องเล่าของ น้องอ๊ะอายสกุณาพร ลูกจ๋าของพ่อจ๋าค่ะ ที่ มีความคิดความอ่าน ได้ขนาดนี้เลยบอกของเด็กน้อยวัยส่ำนี้เว้าออกมาคำนี้พี่น้องคะยายสิทธิ์อยากให้พี่น้องแฟนคลับ ได้ฟังนำค่ะ มาฟังจากปากน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่พูดถึงพ่อจ๋าพี่น้องฟังดีๆนะคะเดี๋ยวยายสิทธิ์สิเอาออกให้พี่น้องได้เห็น อย่างก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมามิตู่นะคะประกายดาวแฟนเพจ ที่ได้เก็บคลิปน่ารักน่ารักของน้องอ๊ะอาย ออกมาเผยแพร่ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นนำค่ะ ต้องขอบคุณคุณประกายดาวนะคะ ที่ ขออนุญาตนำได้เอาคลิปนี้ออกมาเผยแพร่ให้พ่อพี่น้องได้เห็นนำนะคะ ฟังจากปากน้องอ๊ะอายกันค่ะพี่น้องค่ะ
พ่อจ๋าจะได้พักผ่อนเยอะๆใช่ไหม
พ่อจ๋าจะได้พักผ่อนเยอะๆ ตื่นมาจะต้องไม่ได้หนวกหู
หนวกหูอะไร
อ๊ะอายพูดเยอะ
พูดอ๊ะอายพูดเยอะ
โอเค วันนี้นอนกับมามีให้พ่อจ๋านอนหลับพักผ่อนเยอะๆ พรุ่งนี้เราจะสู้งานยาวๆไป โอเคค่ะ
ฟังคำแรกเพิ่นเว้ากันค่ะเมื่อกี้ยายสิเปิดบ่ทัน
วันนี้ขออนุญาตนอนกับมามีหนึ่งคืนนะคะ
อืมก็เลยโตนว่าซั่น
พ่อจ๋าจะได้พักผ่อนเยอะๆใช่ไหม
พ่อจ๋าจะได้พักผ่อนเยอะๆ ตื่นมาจะต้องไม่ได้หนวกหู
หนวกหูอะไร
อ๊ะอายพูดเยอะ
<laughs> อันนี้ก็คือความ
โอเค
ความน่ารักของน้องอ๊ะอายนะคะ ที่เพิ่นเกิดความห่วงใยพ่ออยากให้พ่อได้ นอนพักผ่อนหลายๆ เพื่อพ่อจ๋าสิบ่ได้หนวกหูเสียงเจ้าของเพิ่นว่าอ๊ะอายน่ะพูดเยอะพ่อจ๋าจะได้พักผ่อนเยอะๆ เพื่อจะได้สู้งานต่อไป นี่คือความเว้าของเด็กน้อยอายุสิบเอ็ดขวบพี่น้อง คิดได้จังใดกับการว่า ให้พ่อนอนพักผ่อนหลายๆจะขอมาขออนุญาตนอนกับมามีตู่หนึ่งคืนนะคะ เพื่อที่ พ่อจ๋าจะได้พักผ่อนเยอะๆ พรุ่งนี้พ่อจ๋าจะต้องสู้งานต่อ นี่ค่ะพี่น้องคะได้ยินแล้ว พ่อจ๋าใจฟูขึ้นมาเลยล่ะค่ะบ่ว่าสิเกิดเรื่องเล่าหรืออีหยังเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันถ้ามีกำลังใจที่ดีบ่ว่าสิเป็นคนรอบข้าง ลูกจ๋าหรือว่าพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ให้กำลังใจ ก็มีกำลังฮึดสู้ต่อไปนะคะพี่น้อง อันใดที่มันเสียแล้ว อันใดที่มัน เสียหายเฮาก็หาเงิน ซ่อมแซมแค่นั้นนะคะพี่น้อง สิ่งที่แฟนคลับ เอฟ ซี สิให้บอสนกได้นั่นก็คือกำลังใจที่ดีค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับบอสนุบอสนกกำนันแพร่ น้องแพรวหรือว่าน้องดนธนาดลทุกผู้ทุกคนใน ทีมงานหมอลำเสียงวิหค ขอเป็นกำลังใจค่ะ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคสำหรับปีนี้ถือว่า อ่ะ มารไม่มีบารมีไม่เกิดก็แล้วกัน เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่บอสนกพงศกร ทุ่มทุนมหาศาลมาก ล่าสุดนี่ก็ทุ่มทุนอีกหกล้านบาทค่ะพี่น้องเพื่อ เสียงวิหคลำซิ่ง ค่ะ ที่กำลังจัดใหญ่ใหญ่มากๆ เวทีพี่น้องสิบหกสิบเอ็ดล็อกอะล็อก ล็อกของ ห่านเวทีนั่นแหละพี่น้องสิบเอ็ดล็อก แต่ละล็อกนี่เบิ่งจากสายตาแล้วน่าจะประมาณหนึ่งเมตรนะคะพี่น้องสิบว่าสิบเอ็ดเมตรพุ่นติพี่น้อง โอ้โหหมอลำซิ่งจังไดจะมา ใหญ่อลังการงานสร้างแห้งแท้ อันนี้คือความไม่หยุดนิ่งของผู้นำองค์กร อย่างบอสนกพงศกรค่ะ คือเพิ่นสิเฮ็ดให้ อ่าหมอลำเสียงวิหคมีครบวงจรบ่ว่าสิเป็นรถแห่เสียงวิหค อ่าแล้วก็เสียงวิหคแบนด์นะคะ แล้วก็สิมียืนหนึ่งอยู่ก็คือหมอลำวงใหญ่นั่นแหละค่ะ เสียงวิหค หมอลำวงใหญ่ แล้วก็มีหมอลำซิ่งนี่แหละค่ะ ซึ่งสิมี พี่สาวคนสนิทคนที่ ล้มลุกคลุกคลานคนที่ สู้มากับบอสนกตั้งแต่โดนแล้วนั่นก็คือดอกเหมยเพ็ญผกานะคะพี่น้อง รับรองว่างานนี้สนุกแน่ค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์รัวๆเลยค่ะว่า รอรอรอสนุกแน่นอน ดอกเหมยจัดจัดเต็มแน่นอนค่ะ เพราะว่าดอกเหมยเพ็ญผกา สาเอ้ยฉายาของเพิ่นสาวหมอลำซิ่งสดิ้งที่สุดในโลกพะนะคะฉายาของเพิ่นพี่น้องคิดว่าสิม่วนส่ำใด ค่ะก็เป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคนะคะบ่ว่าสิมีเหตุการณ์เรื่องราวอิหยังเข้ามาก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา คนบ่เป็นอิหยังก็ดีแล้วล่ะค่ะ ทุกอย่างแก้ไขได้นะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเท่านั้นล่ะอ่ะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสู้ต่อไป ทุกสิ่งอย่างก็สิคอยผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อจ๋ากับลูกจ๋านะคะ ที่แน่ๆเลยก็คือลูกจ๋าน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่อยู่เคียงข้างพ่อจ๋าตลอด เป็นกำลังใจให้พ่อจ๋าตลอดน้ำย่ามเหน็ดเหนื่อยหรือว่าย่ามอ่อนล้าย่ามท้อหันมาก็มาพ้อลูกสาวก็สิพอมีกำลังใจใจสู้ใจฟูขึ้นมาหลายเติบนะคะ ทุกสิ่งอย่างที่พ่อจ๋าเฮ็ดสู้อยู่นี่ก็เพื่อเพื่อลูกจ๋าทั้งนั้นล่ะค่ะ เพื่อน้องอ๊ะอายสกุณาพรลูกสาวเดียวของเพิ่นนะคะอ่าถือว่าอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กน้อยที่มีบุญวาสนาอีหลีที่ได้มาเป็นลูกของพ่อจ๋าบอสนกพงศกร ทุกสิ่งอย่างที่พ่อจ๋าสู้ไว้เพื่อหนูทั้งนั้นเลย อนาคตของมาดามอ๊ะอายอยู่แค่เอื้อมแล้วลูก หนูจงอยู่กับพ่อจ๋าอยู่จังสี่ตลอดไปเลยค่ะ เป็นผู้ดูแลผู้ให้กำลังใจ พ่อจ๋ายืนเคียงข้างพ่อจ๋าอยู่จังสี่อยู่กับทีมงานหมอลำเสียงวิหคเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนในวงน้องคือกำลังใจที่ดีที่สุดบ่ว่าน้องสิอยู่กับไผรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะก็ตามมาค่ะอ๊ะอายสกุณาพรคือผู้ที่มาเติมเต็มให้กับหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะ สิ่งที่ยายสิทธิ์นำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังมื้อนี้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบได้เห็นนำว่าอ๊ะอายสกุณาพรทำเพื่อพ่อจ๋าเป็นกำลังใจให้พ่อจ๋ายามใดก็ตามบ่ว่าสิเป็นยามสุขหรือยามทุกข์อ๊ะอายอยู่เคียงข้างพ่อจ๋าตลอดค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากเป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคสู้ผู้สู้คนค่ะสู้ต่อไปค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ